ในทุกจังหวัดของประเทศไทย ย่อมมีสถานที่อันเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่สถิตแห่งดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาเมือง และที่จังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้ ศาลหลักเมือง ก็คือสถานที่แห่งนั้น คือเสาหลักที่ค้ำจุนทั้งแผ่นดิน และจิตใจของชาวเมืองทุกคน ศาลหลักเมืองอำนาจเจริญ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ใจกลางเมือง เป็นอาคารทรงจัตุรมุขที่งดงามตามแบบสถาปัตยกรรมไทยอีสานประยุกต์ หลังคาสีแดงสด ตัดกับตัวศาลสีขาวบริสุทธิ์ สะท้อนถึงเอกลักษณ์และความรุ่งเรืองของเมืองที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ เสาหลักเมืองที่ประดิษฐานอยู่ภายในนั้นทำจากไม้ราชพฤกษ์หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนาม ไม้คูณ ซึ่งเป็นไม้มงคลนามที่สื่อถึงการค้ำคูณ ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคง ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกและพราหมณ์อย่างยิ่งใหญ่ เพื่ออัญเชิญดวงพระวิญญาณของเจ้าพ่อหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาสถิต เพื่อเป็นพลังในการปกป้องคุ้มครองชาวอำนาจเจริญ ให้อยู่รอดปลอดภัย ที่แห่งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงสถานที่ราชการ แต่เป็นพื้นที่แห่งความศรัทธาที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ในทุกๆวัน เราจะเห็นภาพชาวเมืองแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพร บ้างมาเพื่อขอความสำเร็จในการงาน บ้างมาเพื่อขอความคุ้มครองในการเดินทาง และบ้างก็มาเพื่อความสงบสุขให้แก่ครอบครัว เสียงกระซิบแห่งคำอธิษฐาน ควันธูปที่ลอยอวนและพวงมาลัยดอกไม้ที่ผู้คนนำมาถวาย คือภาพสะท้อนความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างชาวเมือง กับเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า ก่อนจะทำสิ่งใดให้มาบอกกล่าวท่านก่อน เมื่อสำเร็จแล้วให้กลับมาขอบคุณท่าน ศาลหลักเมืองจึงเปรียบเสมือนบ้านของพ่อ เป็นที่พึ่งพิงทางใจในยามที่ต้องการกำลังใจ และเป็นศูนย์รวมแห่งความสามัคคีในยามที่บ้านเมืองมีงานมงคล หากท่านได้มาเยือนเมืองอำนาจเจริญ ขอเชิญแวะมาสักการะศาลหลักเมืองแห่งนี้ มาเพื่อสัมผัสพลังแห่งความศรัทธา มาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่อเป็นประจักษ์ว่า เมืองที่เข้มแข็ง ย่อมมีเสาหลักแห่งจิตใจที่มั่นคง ดังเช่นศาลหลักเมืองอำนาจเจริญแห่งนี้
แถวโรงเรียน ประมาณกิโลเมตร ศาลหลักเมืองอำนาจเจริญครับ